สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ พาออกมาย่างเบิ่งพี่น้อง ห่านหลายหลายเด้อพี่น้อง ทั้งห่านทั้งเป็ดนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอานะคะ วิวงามงาม พาออกมาเลาะย่างเล่นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งเป็ดเบิ่งห่านนะคะพี่น้อง นะ หลายหลายพี่น้องเด้อ ซั่นว่า เป็นดงว่าซั่นว่า พุ้นนะ สั่งมาหลายคักๆ อีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอานะคะ ย่างเล่นนะคะ ชมวิวนะคะพี่น้องค่ะ วิวสวยๆ ย่างเบิ่งตามท้องน้ำนะคะพี่น้อง น้ำเย็นเย็นนะคะ ใสนะคะพี่น้อง แต่เป็ดหลายนะคะ เป็ดก็หากินหาตามธรรมชาติเพิ่นนะคะพี่น้อง เป็ดก็หลาย นกก็หลายนะคะพี่น้อง อีกาก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า นี่ค่ะ นกนะคะ พาย่างออกมานะคะพี่น้อง ย่างออกมาเล่นนะคะพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง ย่างออกกำลังกายนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ พาย่างเลาะไปพู้น เพิ่นไปข้างหน้า เพิ่นก็ไปรอนะคะพี่น้อง ถ้าบอกเมียว่า มาเบิ่งทางพี้ ทางพี้ ทางพี้ มาเบิ่งทางพี้ ว่าซั่นว่า มาเบิ่งทางพี้ ว่าซั่น ห่านขาว มาแม่ มาแม่ ว่าซั่น ฟ้าวมา ฟ้าวมา ว่าซั่นว่า ฟ้าวให้เมียมาถ่ายนะคะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ห่านขาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย ใหญ่คักพุ้นนะ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นก็ลงหากินตามน้ำ ย่างขึ้นมานอนอยู่ข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น เห็น เอ้ย อันหยังพุ้นพี่น้อง ดากหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดกระมบกระมบกระมบอยู่พุ้นน่ะ ซั่นว่า มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โอ้ หัวเพิ่นไปไสพี่น้อง เห็นแต่ก้นเพิ่นว่าซั่นว่า โอ้ เพิ่นมุดหากินปลากินหอยนะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอานะคะ มาย่างเลาะนะคะพี่น้อง มาเบิ่งเอา มาพี้ มาพี้ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เอิ้นนะคะพี่น้อง เอิ้นเฮานะคะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพุ้นนะ ธรรมชาตินะคะพี่น้อง หากินตามธรรมชาตินะคะ เพิ่นกินหากินแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นมาบนฝั่งนะ เป็ดก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ ไข่เพิ่นก็มี เพิ่นไข่อยู่กลางเกาะนะพี่น้อง ลูกเพิ่นก็มานะคะพี่น้อง ลูกเพิ่นก็มานะคะพี่น้อง เห็นปะ มีกลางเกาะเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ โอ้ย พี่น้อง เฮ็ดอันก้นซีกระเดกระเดอยู่พุ้นน่ะ มุดหากินนะตามธรรมชาติ หากินธรรมชาตินะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งว่า หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ หลายๆ พุ้นน่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งเอานะคะพี่น้อง เบิ่งเอานะคะ โอ้ย ว่าซั่นว่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ย่างก่อน เพิ่นมีคนมานะคะ ส่องเบิ่งก่อนต่ำๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวสิเจิดหน้าเพิ่นนะคะ เพราะเขาก็ก้มหน้า เขาบ่ให้เฮาเข้ากล้องจนนะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ส่องเบิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งเอาพุ้นน่ะ น้ำใสบ่พี่น้องเห็นบ่ พู้น เพิ่นก็หากินเป็นคู่ เป็นคู่ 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 ไผคู่มันเด้อค่ะ เป็ดขาวเด้อพี่น้อง เป็ดหลายพุ้น หลายหลายเด้อ สวนนี่ก็ผู้กว้างเด้อพี่น้อง กว้างเด้อ แล่น คนแล่นนะ คนแล่น คนแล่นนะคะพี่น้อง โอ้ พีบ่เป็นพันกว่าไร่บ่พี่น้องค่ะ พุ้น ว่าธรรมชาติเพิ่น เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ กว้างกว้างเด้อพี่น้องเด้อ ไปข้างหน้าพุ้นก็สิเป็นซุ้มกาแฟนะคะ เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดอยู่พี่น้อง กลุ่มกาแฟ ซุ้มตา นั่งดื่มนะคะพี่น้อง ไผนั่ง มานั่งดื่มเบิ่งชมวิวบรรยากาศ เบิ่งเป็ด เบิ่งไก่ เบิ่งห่านนะคะพี่น้อง อันเพิ่นก็นั่งนะคะ เพิ่นก็นั่งนะคะพี่น้อง เบิ่งนะคะ สิไปชนเขา เพิ่นวิ่งมานะคะพี่น้อง ทางพุ้นก็วิ่ง ทางนี้ก็วิ่งนะ เพิ่นวิ่งออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น วิว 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 สวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวยคักสวยแน่บรรยากาศนะคะ เย็นลมชื่นดีนะคะพี่น้อง หมาทั้งหมาทั้งคนนะวิ่ง หมาก็วิ่ง คนก็วิ่ง ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นว่า มีความสุขนะคะพี่น้อง มีความสุข อันนี้ก็เป็นซุ้มกาแฟเด้อค่ะพี่น้อง ซุ้มกาแฟ ซุ้มนั่งจิบนั่งดื่มนะคะ มาพักผ่อนนะคะพี่น้อง เพิ่นพอเขาจิบเขาดื่มเขาก็ย่างกันต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เขาก็ย่างกันต่อ ย่างกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ แพนกล้องหนีกัน เพราะเด็กน้อยเพิ่นนั่งอยู่ตรงนั้นนะ นะคะพี่น้องนะ เห็นบ่ พุ้น ย่างไปพุ้น ไปพุ้นนะคะ นะ ย่างไปข้ามถนนไปพุ้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอีว่าซั่นว่า ย่าง ย่างข้าม ฟ้าว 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 ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ฟ้าวมา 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 สิบ่ทันเขา ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ว่าสิบ่ทัน โอ้ย เป็นหยังล่ะ ว่าซั่น โอ้ย บ่ทันมันก็ทันอยู่นั่นล่ะ ว่าซั่นว่า ย่างเบิ่งดีๆ เด้อ ข้ามถนนนั่น ว่าซั่นว่า อันตูสุ ตูสุ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเมียเพิ่นนะจ๊ะ ว่าเจ้าของบ่โตสุไอ้พี่น้องเอ้ย ว่าซั่นว่า เฮ็ดมนต์อุยปุย อุยปุย อุยปุย อุยปุยไป ว่าซั่นว่า พี่น้อง ว่าซั่นว่า เห็นบ่ไหม เพิ่นก็ตัดต้นใหญ่แล้วเขาก็ตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาไปเฮ็ดตอไปขายนะ เอาไปผ่าขายเด้อพี่น้องว่า เนาะ อันเพิ่นก็เอาไปนะ อยู่นี่คือต้นไม้เพิ่นสูงนะคะพี่น้อง สูงแล้วเพิ่นก็ตัดแล้วเพิ่นก็เสริมมาไปเนาะ ก็ตามธรรมชาติเนาะ อากาศมันหนาวนะ หนาว หนาวอยู่แล้วนะคะพี่น้อง อยู่ที่เนี่ย ย่างไปอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย ย่างม่วนตุยตุย อุยตุย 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 อุยตุยไปพี่น้องค่ะ ย่างไปเด้อ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ย่าง ย่าง ย่างนะฟัน ย่างว่าซั่นพี่น้อง ว่าซั่นว่า โอ้ย ว่าซั่นนะ เจ้าก็พาข้อยย่างอีหลีพี่น้อง โอ้ย อย่างน้อยบ่เกือบเป็น 30 กว่ากิโลพุ้นบ่พี่น้อง พาเมียย่างนะพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นว่า <coughs> พาเมียย่างนะพี่น้องจ้า ว่าซั่นว่า <coughs> ไอเด้อเด้อพี่น้อง ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่าวิวนะคะ บรรยากาศนะคะพี่น้อง <coughs> นะคะ ดอกไม้นะคะพี่น้อง รู้สึกจะคันคอเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อเด้อพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า นะคะ ไปนะคะพี่น้อง ย่างไปอีกนะคะ บ่ยัง บ่แม่นอีกน้อยๆ เด้อพี่น้อง ไกลเด้อพี่น้อง พากันย่างนะคะ จะว่า โอ้ย ย่างบางเทื่อ 3 กิโล เป็น 10 40 กิโลก็มีนะคะพี่น้อง พาเมียย่างนะ ตึบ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  เฮาก็เทิงแล่นเทิงย่าง เพราะว่าเพียงบางเทื่อข้อยก็สิเอาจักรยานเด้อพี่น้อง ปั่นนะ ปั่นนำตูดเพิ่นเด้อพี่น้อง ปั่นนำตูดเพิ่น เพราะว่าข้อยย่างบ่ไหว ข้อยเมื่อยนะพี่น้อง แต่เพิ่นย่างปู๊ ดย่างไวๆ แต่ก็บ่รู้สึกเมื่อยเด้อพี่น้อง แต่ขาไปนี่ย่างได้ดีเด้อ ขากลับนี่ซักล้านะคะพี่น้อง ซักล้านะคะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นว่า ขาซักล้านะ ว่าซั่นว่า เอ้ย พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ฝากกดติดตามให้เด้อ อย่าลืมโฆษณาเด้อค่ะ พอได้ค่าข้าวต้มขนม อันของลูกหมาน้อยนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณค่ะ